การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะการอยู่ร่วมกันนั้นล้วนต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้ว เหมือนกับคลิปที่แอดนำมาในวันนี้ รับรองว่าทุกคนจะต้องอบอุ่นหัวใจอย่างแน่นอน คลิปแรกนะคะเป็นคลิปของวาฬขนาดใหญ่ ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช่วาฬสีน้ำเงินหรือเปล่า มันได้ว่ายน้ำแล้วมาเกยตื้นอยู่บริเวณชายฝั่งทำให้มันได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนมากมาย ที่พยายามจะพามันกลับลงไปในทะเลอีกครั้งหนึ่ง มาดูกันว่าพวกเขาช่วยเจ้าวาฬตัวนี้อย่างไร
Realmente é um esforço muito grande. A baleia está reagindo, gente. Que bacana. Ela está se ajudando, ela está conseguindo. Muita emoção.
ต่อมานะคะเป็นคลิปของฝูงม้าที่ได้ตกไปในบ่อน้ำแข็ง แล้วไม่สามารถขึ้นมาได้ ทำให้ผู้คนจำนวนมากนะคะต้องเข้ามาช่วยเหลือ แต่แค่แรงคนก็คงจะไม่พอ เลยต้องใช้รถเข้ามาช่วยอย่างที่เห็น ที่เห็นเขาถือเครื่องแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ใช้มันตัดหญ้าหรอก แต่เอามาตัดเขากวางต่างหาก เพราะว่ากวางสองตัวนี้นะคะ น่าจะต่อสู้กัน แล้วเอาเขาเข้ามาเกี่ยวกันไว้แบบนี้ จะตัดสำเร็จหรือเปล่านะ สุนัขตัวนี้ได้ไปติดอยู่กลางเขื่อน และก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยมันไว้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีอีกหลายคนที่ได้เข้ามาช่วยเหลือมันไว้
Давайте, давайте. Ну, молодцы. Чуть-чуть еще. <laughs> Девушка парня там держит. Чуть-чуть, чуть-чуть. Сил нету.
เจ้าหมาตัวนี้เหมือนว่ามันจะไปเหยียบกับดักเข้า ทำให้พี่ผู้ชายต้องเข้ามาช่วยเหลือ แต่การช่วยเหลือนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่ ความยากมันอยู่ตรงไหนน่ะหรอ ลองไปดูคลิปกันเลยค่ะ
Hold on here. Relax for a second. I got it. Hold him. That's not good. You guys ready? Yep. Get your gun ready.
He's watching me. He's totally watching me. You're all right.
Here we go.
ม้าตัวนี้นะคะ พยายามจะลุกขึ้นอยู่นานมาก อะไรคือสิ่งที่ทำให้มันไม่สามารถลุกขึ้นมาได้กันนะ คลิปสุดท้ายนะคะ เปลี่ยนจากวาฬเกยตื้นมาเป็นฉลามเกยตื้นแทนแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แอดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้แอดคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ